Jewett brace เป็นอุปกรณ์พยุงหลังใช้จำกัดการเคลื่อนไหวในท่าก้ม ขั้นตอนการใส่อุปกรณ์ ให้ใส่อุปกรณ์ในขณะที่ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย ขั้นแรกวางอุปกรณ์บนลำตัวผู้ป่วย สังเกตแผ่นรองหนังส่วนบนอยู่ใต้จุดเชื่อมกระดูกไหปลาร้า และแผ่นรองหนังด้านล่างวางอยู่เหนือกระดูกหัวเหน่า จากนั้นให้ผู้ป่วยชันเข่าและสอดสายรัดและแผ่นรองหลังเข้าใต้ลำตัวผู้ป่วย พลิกตัวผู้ป่วยกลับมาในท่านอนหงาย และจัดอุปกรณ์ให้อยู่กึ่งกลางลำตัว ใส่สายรัด โดยการเกี่ยวหัวสายรัดบริเวณข้างลำตัวด้านหนึ่ง จากนั้นให้ปรับสายให้กระชับ และขั้นตอนสุดท้าย ล็อกตัวล็อกอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ระยะเวลาในการใส่อุปกรณ์ ใส่เมื่อผู้ป่วยต้องการลุกนั่งยืนเดิน และถอดออกเวลานอนเพื่อป้องกันแผลกดทับค่ะ